สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมานี่ครับสบายดีนะครับ โอ้ยบักเพชรบักพัด
อ่าโถยค่อน นั่นให้กระหยอก
ไปเกี่ยวเข่าพี่น้อง
เกี่ยวขาวพี่น้องให้ทงบ้านเลยฮะเรือสองให้สุดท้าย
หน้าน้องน้ำ
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องแล้วที่ติบขาวมาไว้
ต่อตัดมันบาง
อือ มันบางแห้งง่ายเลย
แบบว่า อะไร นะ
<laughs> สบายดีลังกล้องเด้อพี่น้องเบิร์สสคนสมองสบอนที่เข้ามารับชม ใช้เครื่องจักรตัด เอ้ยคอนดื้อมาจากไหนฮะ เออ มาเกี่ยวขาวพี่น้องมาสวยหน่อย แล้วฮะก็มาซอย
จะสร้างมานั่งไว้แต่ที่ตัวแดง
อ่ะ เสียงก็สิดังเพราะว่าใช้เครื่องตัดตัดนำ ถูก เกี่ยวง่ายเพราะว่าเขายืน อันนี้จะเป็น บอนตัดเลย ใช้เครื่องจักรตัด เพราะว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็จะแห้งง่ายคือกัน ถามว่าเครื่องตัดนี่แพงบ่ กะแพงอยู่ประมาณบ่ได้บอกประมาณ สองพัน สองพันห้าบ่จัก คือว่ามันขึ้นแล้วสามพันแล้วบ่จักตอน เพราะว่าไผก็ตัด แม่ก็เกี่ยวพี่น้อง ชมชม อ้าเกี่ยวเป็นผ่อนผ่อนบางๆ วางไว้วางไว้ มันละง่ายและเครื่องจักรตัด ได้เป็นแถวเป็นแถว ใช้เครื่องจักรตัด อาจจะเสียงดังหน่อยจักหน่อย หลายผู้หลายคนถามเป็นหยังหลานคือเกี่ยวข้าวบ่คือหมู่เนาะ ตามพิการในแขนมันง่อย ได้จักผ่อนละเตื้อย ได้จักผ่อนแล้ว <laughs> มึงอะได้จักผ่อนแล้ว ไปคุยมาพี่ มึงเอาให้เดียวมึงนะ สวัสดีเด้อพี่น้องเกี่ยวข้าวบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าสิแล้วแหละใช้เครื่องตักตัดเกิบแล้วบ่ใส่อีกแล้วอ่าเห็นบ่พี่น้องแม่นกวาดเอากวาดเอาก็คือเขาง่ายเนาะตัดเอานะหากเปลืองแต่น้ำมันเปลืองประเภทน้ำมันนะเปลืองใช้เครื่องจักรตัดไอ้ก็ทั้งเกี่ยวทั้งตัดเนาะมื้อนี้แล้วเลยทงทงบ้านของนาน้องน้ำแล้วเลยอันที่จริงก็บ่แม่นนาเฮาดอกเพราะว่าเวียดนามก็เป็นนาอาสาวแต่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นลงอยู่กรุงเทพก็เลยให้เฮามาเฮ็ดเนาะก็เฮ็ดดีกว่าปะดินไว้เนาะเฮ็ดให้จงดอนไว้เฮาบ่นี่ดีกว่าปะดินไว้ซื่อๆ
เปิดข้าว
ข้าวก็ยังบ่ทันได้อันนั้นปานนั้นแหล้ว
แล้วทุกขับมาได้
เอาข้าวเกี่ยวเกี่ยวแต่เช้ามานี่ได้ให้ได้ให้หนึ่งให้หนึ่งสองให้ค่อนค่อนค่อน
ข้าวดอก
เออ <laughs> ลุยลุยพวกนี้ตัวมันอ้วนอะนะ
โอ้ยก็จะว่าอยากเมื่อน้ำจะหาห้องโห
อิหยังห้องอย่างเมื่อนั้นนะเออ
ห้องจ้ะ
ห้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยว่าตายแล้ว
<laughs> เออก่อนนึกห้องน้ำบ่เอออย่าคือคนนี่ห้องโหน้ำบ่
เข้ามาปลาดีแล้ว
เออ
โอ้ยมากินข้าวนั้นบ่ได้มากินน้อยเดียวเลย
เออให้ไปจ้ะไม่ใช่ <laughs> อาเคนมาคนแล้วเกี่ยวขาวพี่น้องเออแต่งตัวเซ็กซี่ขนาด <laughs> ต้องใส่สีใส่สีมันยาก
บ่ทันเราเลยไวโพด
<laughs> แต่พอแล้วสิไวโพด ผู้เฒ่าเพิ่น ไวเลยล่ะคราวเดียวคราวเดียว โอ้ไปแนมเบิ่งควายผู้บักค่อนนะ ไปเครื่องตัดก็ง่ายอยู่ ผู้เกี่ยวนั่นเลยสิบ่ทันเลย เครื่องตัดไปไปไว้ว่ามันเนาะ นั่นแหละก็ง่ายติ
เครื่องสองครับ
อืม ใช้เครื่องตัดตัดแต่ข้าวเดียวข้าวเดียว ยังเราคือบ่ใส่เกิบ ปลาเกิบพู้นใด วางโลดวางโลด เออ ผู้ไอ้ค่อนไปนั่งเบิ่งงัวเบิ่งควายพู้นคันแทนาพู้นเนาะ เห็นแต่หลัง
รถกันได้มากอ่ะ ยืนจ้องเบิ่งบ่แม่น
เออ
โอ้เมื่อวานนี่นะ ไปเฝ้าอยู่ทาง ห้องโอ้ยโอ้ยอยู่โอ้ยอยู่ว่าสายเลย
เออ <laughs> อย่าคือคนนี่เนาะคิดอย่างนี้กะ
มันเป็นอีหยังวะมัน มันจะไปเลยจังเลย
เออ
เออมันจะไปน้ำเจ้า
เออ
ห้องโอ้ยโอ้ยบ่เทิงจะเอาข้าวมาให้กินกะมองจากมา
อืม
มากินน้อยทั้งกิน
เออ
ป้าให้พี่แดงกิน
เออ
ก็ไปห้องนี้ กินไปตั้งทาง
เออ
มันเป็นว่า
<laughs> มาก็คือคนนี่เด้อ อ้ายงอนมาจักมื้อนี้น่ะเนาะ
ฮะ
เอองอนนะจ๊ะ
พัน
มาพี่มาพี่
ไปนี่ไป
อืม เกี่ยวไว้ได้มันก็สิได้ให้ครึ่งให้ เกือบแม่นให้แล้วให้ แล้วปลาให้ดาวน่ะบ่แล้วซ้ำใครจะเกี่ยว เสียเตือยน้ำท่อมบ่เหลือบ่เมื่อคืนนี่
มันไม่ได้ปวด
อืม
กิโลไลนะคุดกิโลอะไร แนวนี้ กิโลไลไอ้นี่รอ
อืม ได้
คุณมาทอดผักก็ได้ ทอดตำบักหุ่งโอ้สุดยอด
หุงในเฮือนแล้วเนี่ย ย่างไปบิดเอาแล้ว เหลืออีกไฮ่เดียวพี่น้อง เหลืออีกไฮ่หนึ่ง ก็แล้วบ่แล้วสิกัน ตอนดำน่ะดำประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละหกเจ็ดมื้อ ผู้ทางในก็มีแต่พากันตัดเบิด ตัดไปสิไว ตัดบัดสิบางกว่าอันเฮาอันนั้นเด้
มันแห้งไว้เลย
อื้อแห้งไว มื้อหนึ่งก็แห้งแล้ว นั่นน่ะนะ
ถ้ามันถูกแดดแล้วมันก็อันนั้นดูเท่า นั่นกำปัดด้านแห้งโก้แห้งแล้วก็ กำไผ่กำมันเนาะ มันโอเค
แห้งอยู่ดอก ใครแต่มื้อดีแดด
ว่า
ว่านี่ครึ้มครึ้ม
ตกอยู่จำเลย
มาใช้น้ำเปล่าไปหันเลย กูรออีเท่านั้นนะคอน
ประเภทเกี่ยวเขาได้มาเดียวขึ้นเลย
ฮะ
มันหนาประเภทนี้แหละ
ได้มาเดียว
เนี่ยน่ะ
<laughs>
แล้ว
เพื่อให้หนึ่ง ซอยกันพี่น้อง คอนน่ะไปรอทางคุณเชย เกียร์ได้ใช้มา เกียร์ลงเลย ทางนั้นสิเป็นกองเขาแต่บอลของเฮาของเฮาอยู่กลางทงเลยพูนผตัง ดำๆปกพู้นเด้แคมรถไถพู้น สิแล้วแล้วพี่น้อง เหลือให้เดียวให้เดียวให้เดียว จะสิเกี่ยว
เก่งกันไว้มันก็ได้เห็น อื่นก็สิโก้
ไปแล้วบ่ มันอยากล่มมาแท้นี่มันสิตัดบ่ได้ ได้อิหยัง แมงมัน เออ แมงมันสิมาอยู่ไร่สุดท้ายบ่
เก็บไว้ท่านได้ไปตัวเน่า เก็บไว้ทันได้เน่าเท่านั้น
เก็บไว้เท่าใดแล้วบ่ได้กิน
บริกินจักเทื่อ
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเลยที่เข้ามาเบิ่งมาชม เกี่ยวข้าวนำกันพี่น้อง ได้หนีพยักล่ม เหลือไร่สุดท้ายแล้วยังได้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ <laughs> ที่คอยเป็นกำลังใจให้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ลาแล้ว
ไปเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหายจะถ่ายเดี๋ยวลุ่มๆจังน้อย
เดี๋ยวลมๆจักหน่อย ก็แล้วแล้วทงนี้ เดี๋ยวตอนแรกเราก็จะเป็นการมัดดีกว่า
อาจจะตัดเป็นกิโลพี่น้องเป็นกิโลหลายเลย
อืม
เอาอยู่ประมาณสองรอบพี่น้อง
อ่าเธอ
กิโลหลายอะไร
แล้วแล้วก็มามัดเข่าแล้วบัดนี้
ฮะ
แล้วก็มามัดเข่า
เออมัด
รอชมพี่น้อง
ตอนแรง
ได้เด้อ ทางไหนเครื่องตัดทางนี้เกี่ยวเอาซอยกันพี่น้องคนละไม้ละมือ รับรองต้องแล้วแน่นอน